วันๆน่ะ เอาแต่คุยกับนก
จ๋าแบบ
ไปทำการบ้าน
ครับพ่อ
เอานกมาวางทำไมเนี่ย
พยายามต่อไปความเป็นเซเลบไม่ได้ผลอาจารย์เขาน่าจะไม่รู้จักอุ้ยแต่วันนั้นน่ะ ตอนที่กำลังเรียนซูมอยู่ใช่ไหมแล้วเหมือนแบบเพิ่งคาบแรกมาอาจารย์เขาก็เหมือนพูดแบบแนะนำวิชาแล้วเหมือนอาจารย์เขาก็แบบพูดเกี่ยวกับว่าแบบศิษย์เก่ามีใครบ้างแล้วก็พูดถึงแบบ แล้วเขาก็พูดว่าเออได้ยินมาว่าไหนใครชื่อจ๋าแบบจ๋า BNK48 ใช่ไหมจ๋าเรียกถูกหรือเปล่าแต่คือหนูไม่ได้เปิด
ลูกเขาห่วงคุณมากนะครับ เข้าพรรษานี้ทำเพื่อเขากันเถอะ